มาตรการเยียวยาธนาคารทิสโก้ สินเชื่อเงินกู้จำนำทะเบียนรถ ลดค่างวด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดเดิม โดยการขยายเวลาการผ่อนชำระ และดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ ปรับลดค่างวดโดยขยายเวลาการผ่อนชำระ สินเชื่อที่อยู่อาศัย เลื่อนการจ่ายเงินต้น สาม เดือน และลดดอกเบี้ยตามความเหมาะสม ค่างวดและขยายเวลาการผ่อนชำระหนี้ เงื่อนไข ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่ค้างชำระณวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือค้างชำระไม่เกิน เก้าสิบ วัน ลงทะเบียนได้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่